ปลูกหอมวันนี้สวัสดีครับพี่น้องครับ พี่น้องทุกทุกท่านนะครับผม วิธีปลูกหอม ปลูกแบบใดครับพี่น้อง เราต้องขั้นแรกนะครับเราต้องพรวนดินนะครับพรวนดิน ตากแดดไว้ก่อนจัก แดดหนึ่งหรือสองแดดนะครับ แล้วค่อย กามา เฮ็ดให้ดินแตกนะครับเฮ็ดให้ดินแตก ดินแตกเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ เอาเมล็ด หอม หอมป้อมนะครับมาหว่าน มาหว่านแล้วก็ รดน้ำนะครับรดน้ำให้ให้เปียกนะครับผมแต่มันก็จะแตกแบบนี้นะครับจะแตกแบบนี้ นะครับหลังจากแตกแบบนี้แล้ว แล้วก็สิพาพี่น้องไปเบิ่ง ว่า มันแตกออกมาแล้วมันเป็นยังไงนะครับ อันนี้แตกเรียบร้อยแล้วแล้วก็อีกตัวนี้นะครับนี่หอมเดียวกันครับ คือหอมปลอมนะครับ เป็นได้งามบ่พี่น้อง ครับนี่คือวิธีการปลูกหอมไว้ถ้าอยู่ถ้ากินนะครับ หอมนะครับนี่ ใส่ลาบใส่ก้อย ใส่ป่นปลาลาบปลานะครับ เขาเพิ่นเอิ้นหอมป้อม นะครับอันนี้เพิ่นเอิ้นหอมป้อมเด้อพี่น้องเด้อนะครับผม อ่าส่วนผักแพรว ก็คือกันนะครับโพ่นโพ่นดินเรียบร้อยนะครับ จะปลูกง่ายนะครับ จะปลูกง่ายนี่คือหอมผักแพรว นี่ครับพี่น้อง ใส่ ก้อยหอยนะครับ หรือจะเอาไปกิน กับปลาดุกย่างนะครับ ปลาปลาย่างปลาปิ้ง นะครับจะหอมใส่ก้อยใส่หยังนี่ก็สุดยอดใส่ก้อยกุ้งนะครับผม อันนี้ก็สะระแหน่ต้นครับพี่น้อง สะระแหน่ต้น จะออกรสชาติหอมเหมือนกันครับพี่น้อง หอมชื่นใจ นะครับ แล้วก็ หลายๆอย่างนะครับผมผักสวนครัวรั่วกินได้ พี่น้องอย่าลืมปลูกไว้แต่อยู่แต่กินนะครับเด้อพี่น้องครับ เพราะว่าที่เป็นบักเขียบักแข้งเขียเทศ นะครับมันก็จะเกิดอยู่บริเวณนี้ ครับแล้วก็สิพาพี่น้องไปเบิ้ง อันนี้เบี้ยพริกครับผมเบี้ยพริก เบี้ยพริกเนี่ยนะครับพรวนดินแล้วก็เอาเมล็ดมาหว่าน นะครับจะเริ่มเติบโตใหญ่แล้วก็ไปขยายปลูกเป็นหลุม ต้นไผ่ต้นมันนะครับ ต้นไผ่ต้นมันนี่คือเบี้ยพริก แล้วก็รดน้ำทุกเช้าทุกเช้าของซุมื้อ จนกว่าจะได้ผลนะครับนี่ บ่แม่นเฉพาะไอ้ เมล็ดหรือว่าต้นพริกนะครับ อันนี้ครับ แตงนี่ครับ ก็มาเกิดนำครับผมจักมาจังไดครับพี่น้องได้ลูก มีลูกแล้วนี่ แตงไทยหรือแตงกิ่งนะครับผม นี่ครับ บ่รู้ว่าเพิ่นมาจั่งใด นะครับนี่คือแตงแตงไทย เราก็ต้องรดน้ำเพิ่นตลอดนะครับ ตอนนี้มันกำลังเป็นดอก นะครับผม ปลูกอันหนึงได้สอง นะครับปลูกหนึ่งได้สอง คือแตงไทย อันนี้ก็เบี้ยเบี้ยเบี้ยมะเขือ ปลูกแซมกับต้นหอมพี่น้อง ต้นหอม หอมบัว หอมผักชี หอมบัวนะครับ จะผสมผสานกันอยู่นี่นะครับผม ผักสวนครัวอยู่หลังบ้านนะครับ ให้พี่ให้น้องเขาได้เบิ่ง วิธีทำกับพรวนดินคือกันนะครับพรวนดินคือกันเด้อ นะครับพรวนดินคือกันแล้วก็รดน้ำ นะครับปุ๋ยก็ใส่ปุ๋ย คอกขี้งัวขี้ควายเฮานี่นะครับพี่น้องนี่ นี่ มันจะงามนะครับ คันเฮาสิใส่ปุ๋ยอ่า ชีวภาพปุ๋ยอันนั้นก็ เพราะว่าเฮาเก็บกิน ตลอดนะครับ เฮาบ่ต้องเอา ไปใส่นะครับคือเอาปุ๋ยคอกเอา ขี้งัวขี้ควาย ใส่เลยครับพี่น้อง จะได้อยู่ได้กินกันแบบบ่ต้องคิดอีหยังหลายนะครับ นี่คือ ผักผักบัว หรือหอมต้นหอมเพิ่นเอิ้นเนาะภาษาไทย ภาคอีสานเอิ้น อ่าหอมบัวนะครับ หอมบัว พี่น้องเฮาก็จะได้อยู่ได้กินนะครับ อันนี้คือเขีย มะเขือนี่ก็อยู่นี่ครับ โอ้เสียงรถเพิ่นเบิ้ลรถนะครับผม พี่น้องเฮาได้เบิ่ง ต้นหอมต้นหอมหอมจริงๆครับพี่น้องนี่ เป็นได้งามบ่พี่น้องงามบ่ นะครับงามไหมงามไหม ผักกาดผักหอม อ่า นี่ครับ ผักแพรว หลายสิ่งหลายอย่าง ผสมประสานกันอยู่นี่นะครับ ผักสวนครัวรั่วกินได้ อัน ตั้งสายนี่ก็ เพิ่นอยากแก่แล้วแต่ว่าเพิ่นก็ รดน้ำก็เกิดก็เก็บกินได้ครับพี่น้องเก็บกินได้คือกัน นะครับ ไม่ว่าจะเป็น อ่า อันนี้บักเขือเครือ บ้านเฮาเรียกมะเขือเครือ นะครับภาคอีสานเรียกมะเขือเคียเด้อพี่น้อง อันนี้บักเขือคืนมะเขือคืน ลูกใหญ่ๆโตๆ เขียพลอยพลอยอยู่ครับผมพี่น้องก็เป็นมะเขือคืน นะครับ